ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมา บอกเทคนิคนะครับทำ Google Chrome นะครับ ย้ำอีกทีนะครับทำ Google Chrome ให้เป็น โหมด Dark นะครับในปี สองพันยี่สิบ นะครับทำยังไงนะครับทำง่ายๆ ไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะครับทำได้แน่นอนนะครับ อันดับแรกนะครับ Google Chrome ของเรานะครับ ต้องอัปเดตเป็นเวอร์ชั่นใหม่ก่อนนะครับอ่าเพื่อนๆเช็คยังไงนะครับ ไปที่ Play Store นะครับ มาที่ Play Store เสร็จปุ๊บ ให้เพื่อนๆพิมพ์ไปเลยนะครับ Google นะครับ G O O G L E นะครับ เห็นไหมครับ Google นะครับ เราอัปเดตหรือยังนะครับอ่าถ้าอัปเดตก็เปิดอ่าเป็นคำว่าเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ Google Chrome ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราอัปเดตหรือยังนะครับ ถ้าอัปเดตก็จะขึ้นคำว่าเปิดนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่อัปเดตนะครับ มันจะขึ้นคำว่าอัปเดตนะครับ ให้เรากดอัปเดตปุ๊บนะครับ พออัปเดตเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นคำว่าเปิดแบบนี้นะครับอ่า พอเปิดเสร็จแล้วนะครับ Google Chrome ของเรานะครับ กดเปิดเข้าไปเลยนะครับปุ๊บอ่าพอมาหน้านี้เสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นธีมปกตินะครับ ก็คือธีมสีขาวนะครับอ่า เราอยากได้โหมดสีดำนายช่าง dark mode ทำยังไงนะครับ โหมด dark ใช้ได้หรือเปล่าใน Google Chrome นะครับ บางทีนะครับ เราอาจจะไปลงแอปนั้นแอปนี้นะครับ ตั้งค่าเครื่องนะครับ หรือ นะครับ หรือลงแอปที่ไปปรับสภาพของมือถือของเราเพื่อให้ได้ โหมด dark นะครับ อ่าเพื่อให้ได้โหมด dark มานะครับ บางทีเราทำแบบนั้นนะครับ มือถือของเราก็อาจจะรวนได้นะครับ เพราะว่า เราไปนะครับปรับสภาพของ system ของมือถือนะครับ ให้ผิดแปลกไปนะครับ เครื่องของเราก็จะเออเออรวนๆได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่คลิปนี้นะครับนายช่างจนนะครับ แนะนำเราไม่ต้องไปนะครับ ปรับสภาพของ system เครื่องของเรานะครับ ไม่ต้องไปปรับไปแต่งอะไรทั้งนั้นแหละนะครับใครที่อัปเดตเสร็จปุ๊บนะครับทำแบบนายช่างจนนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่อัปเดตจะทำไม่ได้นะครับอ่ะ พอเรามาที่หน้า Google Chrome เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เรามาที่จุด สาม จุดมุมบนขวามือตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่จุด สาม จุดนะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับคำว่าการตั้งค่านะครับ การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ อ่ะ กดลงมาที่การตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ที่คำว่าธีมเห็นไหมครับคำว่าธีมนะครับ กดเข้าไปที่คำว่าธีมนะครับ อ่าพอมีคำว่าธีมกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีคำว่ามืดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ กดคำว่ามืดปุ๊บนะครับ อ่า Google Chrome ของเราก็จะเป็นโหมด dark เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปลงแอปเพิ่มใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เห็นไหมครับ เป็นโหมด dark เรียบร้อยนะครับ ก็ใครอยากได้โหมด dark นะครับสำหรับ Google Chrome นะครับ ก็ทำแบบคลิปนี้ของนายช่างจนได้นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีก็ไปอัปเดตเวอร์ชันของ Google Chrome นั่นเองนะครับ อ่า โหมด dark แบบนี้นะครับ อาจจะนะครับไม่ได้ dark ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็ช่วยในระดับหนึ่งได้นะครับ ถ้า dark ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็อาจจะต้องไปปรับแต่งเครื่องหรือไป นะครับ หรือไปเพิ่มเติมปรับแต่งและอะไรต่างๆของเครื่องนะครับ ก็จะทำให้เครื่องปิดแปลกไปนะครับ ถ้าเราได้โหมด dark ประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับ ใน ในแอปพลิเคชัน Google Chrome มีให้แล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่อยากได้โหมด dark ใน Google Chrome นะครับ ก็ทำตามคลิปนี้ของนายช่างจนได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับ นายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ